สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยสำหรับในวันนี้ครับ ผมก็ยังคงอยู่กับ พี วี พี ในโหมดสามัญนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับตัวละครคูณ สี่ เพื่อนๆ และคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะกิจกรรมนี้มันกำลังจะหมดในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ และนี่ก็คือโฉมหน้าพี่ดัตคูณ สี่ ของเราในวันนี้นะครับ โดยตัวแรกจะเป็นดัตลอดเวย์ระดับ แอล อาร์ นะครับ ตัวที่สอง ดัตปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตัวที่สาม ดัตปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าดัตไข่มุกนะ ส่วนสุดท้ายนะครับ support ดัตที่ดีที่สุดเนี่ย ยังไงก็คงหนีไม่พ้น Meliodas แชมเปี้ยนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ดัตคูณสี่ของเราเนี่ยจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็อาหารที่กินเนี่ยผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังต่อสู้ไปเลยละกัน เพราะว่าค่าพลังต่อสู้ที่ได้ตอนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ สองแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ แต้มนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับมาทีมแรกที่เจอนะครับ เรามาเจอทีมอาเธอร์กับป่านะครับ โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> ไวมาก โอเคครับมา โอ้โห เรามาเจอทีม จัดเต็มยิ่งกว่านะครับ น่าจะหนักแบบนี้บอกเลย โอ้โห เขามีเกลด้าด้วยนะ ไม่เป็นไร ลองดูครับ เขาน่าจะรู้นะว่าเรากินข้าวพลังมาเหมือนกัน เพราะข้าวพลังเนี่ยใกล้กันเลยนะครับ สาดมาสาดมา เฮ้ย ไม่เจ็บมากนะ ทำเป็นเล่น โอเค ไปครับ สาดมาสาดกลับไม่โกง ก็เดี๋ยวผมใช้เป็น ดัตนี่สองใบแล้วกัน แล้วก็ ลอตเวนสองใบครับ เออ ลืม อันแรกมันหลบนี่ว่ะ ไม่เป็นไร เออ เจ็บอยู่ สุดท้าย ปิดสักตัว โอเค สวย ไปแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวข้างหลังเขาเป็น Elizabeth ด้วยนะ โอ้โห ต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าธีมเลยเพื่อนๆกดมาโอ้เดี๋ยวเกือบขิดเกือบขิด หยาบแล้วแบบเนี้ย เรียบร้อยขิดแน่นอน ไม่เป็นไรครับเราปลดโหมดแล้วเพื่อนๆน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ โอ้โหตายไปเนี่ยอย่าตายนะ
チクッとするわよ。
โอ้โหเรียบร้อยครับไม่รอดนะ โอเคครับมาก็รอบนี้เรามาเจอทีมดัต Elizabeth นะครับ ดัตกับเบ็ดดัตกับเบ็ด ไปครับ โอเคหลบหลีกสองนะครับ มีสามไหมหลบหลีก โอเคเขามีสองหลบนะ โอ้โหดัต <laughs> ดัตลอตเวนนี่คือโดนเจ็บมาก มา การหมู่เรามาสองนะครับรอบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ได้อยู่ ผมต้องเก็บใครก่อนดีเนี่ย ลอตเวนน่าจะโดนแบบสกิดสกิดก็ตายแล้วมั้ง โอเค Elizabeth เขาเคลียร์การ์ดหลบเรานะครับ ตัดเลือด เออโอ้โหอัพแรงด้วย บอกเลยรู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่องมา ใครอมตะอ๋อใครชุบอ่านี้ชุบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ท่าหมู่ก่อนเลยให้ตัดฮิวก่อนดีกว่า ตัดฮิวท่าหมู่ แล้วว่าเก็บพี่ดัดครับน่าจะเก็บได้นะ จัดไป โอเคเรียบร้อยเกิดใหม่หนึ่งทีนะครับตายไหม เรียบร้อย double kill <laughs> triple kill ไป Raging Fist เจ็ดแสนเจ็ด โอเคศัตรูยอมครับ
祝杯をあげるぞ。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอทีมราชาเทพอสูรนะแบบจัดเต็มเลยทีเดียวครับ ก็มาหวดไป เฮ้ย เดี๋ยว เขาไม่มีหลบหลีกเลยอะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือทีมปกติแบบโคตรๆนะ โอเค โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมา อือหือ พี่ดัดเราคิดด้วยครับ เออเอาไงดี ผมว่าราชาเนี่ยเดี๋ยวไว้สุดท้าย ผมต้องเก็บเกลด้าไหวไหม เขามีทามิเอลดิ เนี่ยมันจะมีทามิเอลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมต่อยไปก่อนทีหนึ่ง ถ้ามูอีกที แล้วก็แบบนี้แล้วกัน ตายไหมตายดิ เอ้ยตายอยู่ บอกเลยว่าตายอยู่แบบเนี้ย เออสวยมากครับไปแล้วหนึ่งราชาเกลดาก็ไม่รอด เรียบร้อย เดี๋ยว <laughs> ข้างหลังเป็นมามัดคืออะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโคตรจุกอย่างจุกแบบนี้ อ่ะก็มาปิดเกมครับ ไปเลย แตกแน่นอนพี่ดัต เรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี สี่ Meliodas วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าค่าพลังโจมตีของทีมมันทะลุกราฟจริงๆนะเพราะดัตทั้งสามตัวนะครับ damage แบบมหาศาลมากแต่แน่นอนก็แลกมาด้วยความเปราะบางของพี่ดัตเพราะทีมเราไม่มีตัวละครตั้งรับหรือตัวละครมาช่วย support ยื้อชีวิตเท่าไหร่นะครับต้องใช้ความสามารถของตัวเองในการอยู่รอดนะสำหรับอีเวนต์ตัวละครลงทีมซ้ำเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอีเวนต์นี้นะครับก็รีบเล่นกันให้เยอะๆนะเพราะผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมาอีกทีปีหน้าเลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ทีมงานเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นอีเวนต์ประจำเมษาโกหกก็เป็นไปได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。